กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะคะ ใน EP ที่ 2 ที่ว่าด้วยเรื่องของการถอดคำสอนนะ ถอดคำสอนนะคะ ในลวดลายที่2เนี่ยก็คือดอกพิกุลนะคะ คำสอนที่เกิดจากประเกือมลายดอกพิกุลนะคะ เพราะว่าเราทำการศึกษานะคะในเรื่องของอัตลักษณ์ประเกือมเงินกับประเพณีส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งวัตถุประสงค์การศึกษาในบทความชิ้นนี้นะคะ ก็คือ 1 เพื่อศึกษาลวดลายนะคะ ว่าลวดลายมีความเป็นมาอย่างไร แล้วก็ศึกษาฐานคติความเชื่อและคำสอน ตอนนี้เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ฐานคติความเชื่อและคำสอนนะคะ ว่าแต่ละลายที่เราได้นำมานำเสนอนะคะ ท่านผู้ชมนั้นมีประมาณ 5 ลาย ซึ่งใน EP ที่ 2 นี้จะเป็นลายที่ 2 นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นว่าด้วยเรื่องของอัตลักษณ์นะคะ ประเกือมเงิน ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นแนวทางในการส่งเสริมประเพณีท้องถิ่นของจังหวัดสุรินทร์ได้อย่างไร จากที่เราเห็นงานช้าง งานแฟชั่นโชว์ นุ่งผ้าไหมใส่ประเกือมเริมกันตรึมนะคะ ประเพณีแซนโดนตา แล้วก็ประเพณีการโชว์ผ้าไหมต่างๆ เหล่านี้ จากที่เราได้ไปเห็นในทุกๆ ที่เนาะนะ เราก็จะเห็นว่าทุกคนจะใส่ผ้าไหมตามบริบทพื้นเมือง แต่ว่าจะไม่มีพื้นที่ไหนที่มีความโดดเด่นเท่าจังหวัดสุรินทร์ เพราะจังหวัดสุรินทร์นั้นมีผ้าไหมที่เป็นอัตลักษณ์ลายโฮล ลายพนมเปราะ พนมสไรนะคะ ลายต่างๆนะคะ พนมบะอะไรต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งรากฐานวัฒนธรรมท้องถิ่นเหล่านี้เอง ซึ่งถือว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาแต่เดิม แต่ไม่ได้มีเพียงผ้าไหมอย่างเดียวเท่านั้น ยังมีส่วนประกอบอื่นนั่นก็คือประเกือมเงิน ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมภูมิปัญญาที่เกิดขึ้นจากบรมครูพวน เกี่ยวทอง แล้วก็จนเกิดผู้คนสืบทอดมากมาย จนกลายเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดสุรินทร์ และในปัจจุบันนี้ พ.ศ. 2568 ท่านก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็ลูกหลานก็ได้นำมาสร้างเป็นอาชีพเป็นรายได้ แล้วก็มีชาวไทยทั้งในและต่างประเทศนี้มาเที่ยวอย่างมากมาย ดังนั้นผู้วิจัยหรืออาจารย์ยโสธราเองจึงเลยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ว่า ทำไมจึงต้องทำการศึกษา เพราะว่าถ้าเราสามารถถอดอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมแต่ละลายออกมาได้นั้น มันจะเป็นแนวทางหนึ่งในการส่งเสริมนะคะ ในการส่งเสริมผู้ประกอบการนะคะ และก็ผู้บริการ ว่าผู้ประกอบการก็สามารถพูดความเป็นมาความสำคัญของลวดลาย แล้วก็สิ่งสำคัญต่างๆ ได้มากกว่าเป็นผู้ขายของอย่างเดียวเท่านั้น และผู้บริการก็สามารถที่จะรับรู้ว่า ลายนี้นะคะมีคุณค่าอย่างไร เป็นลายอะไร ให้ความหมายว่าอย่างไร ก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้ แทนที่ว่าเขาจะเลือกซื้อประเกือมเพียงอย่างเดียว แต่เขาเหล่านั้นได้รู้ความหมายแล้วเมื่อเขาได้ไปสวมใส่ เขาก็ยังสามารถรู้ความหมายว่า เออเนี่ย ที่อาจารย์ใส่เนี่ยเป็นลายพิกุลนะคะ อันนี้เป็นกลีบบัว ทีนี้ลายพิกุลเนี่ยอาจารย์ก็จะมีความเชื่อว่าเป็นดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นดอกไม้เทวดา เป็นดอกไม้ชั้นสูง เป็นของสูง เมื่อนำมาทำเป็นประเกือมแล้วก็มาห้อยคอแล้วก็จะเป็นความสวยงามที่แปลกใหม่ไปอีกแบบหนึ่ง และยังถือว่าเป็นดอกไม้สวรรค์ เป็นดอกไม้ที่เทวดาชอบ แล้วก็แฝงไปด้วยความเชื่อฐานคตินั่นก็คือ อาจารย์ก็จะเป็นผู้ที่เทวดาเมตตานะคะ แล้วก็เป็นสื่อสัญลักษณ์ของความโชคดีนะคะ มีความสุข มีความร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ แล้วก็เป็นการแสดงถึงชนชั้นนะคะ สถานะทางสังคมอีกแบบหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นใน EP ที่ 2 นี้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของลายดอกพิกุลนะคะ ซึ่งคำสอนที่เกิดจากประเกือมลายดอกพิกุลนั้นนะคะ มักจะเป็นแนวคำสอนตามหลักของพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับสมานัตตาอันเป็นคุณธรรมหนึ่งที่สะท้อนออกจากประเกือมลายดอกพิกุล แสดงถึงความเท่าเทียมนะคะ ก็คือกลีบดอกพิกุลแต่ละกลีบนั้น แต่ละเฉดนั้นจะมีความเท่าเทียมกัน ดังนั้นอันนี้เองจึงถือว่าเป็นอัตลักษณ์เฉพาะของดอกพิกุลที่แสดงถึงความเท่าเทียมกัน ในด้านของความหมายความหอมของดอกพิกุลแสดงถึงมารยาทการประพฤติและผู้อบรมสั่งสอนมาดี ย่อมมีกลิ่นหอมทวนลม ทั้งประกอบด้วยความกตัญญูรู้คุณเป็นเกียรติยศที่ทำให้เกิดชื่อเสียงได้ ดังนั้นควรทำตนให้หอมเสมือนดอกพิกุลนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือสาระดีๆ ที่ได้จากลายดอกพิกุลนะคะ เดี๋ยวใน EP ต่อไปเดี๋ยวอาจารย์จะพูดถึงระดับคำสอนที่ได้จากดอกพิกุลว่ามีระดับคำสอนแต่ละชุมชนแต่ละสังคมอย่างไรนะคะ ข้อคิดสาระดีๆ จากการวิจัยจากบทความทางวิชาการสามารถพัฒนาต่อยอดเป็นอาชีพเป็นรายได้นะคะ ให้กับพวกเราผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดในมิติด้านต่างๆ ได้นะคะ อย่างไร้ขีดจำกัด นี่คือความสำคัญของงานวิจัยหรือการเขียนทางวิชาการที่สามารถไปพัฒนาต่อยอดให้เกิดมูลค่าและก็สร้างสรรค์ให้เกิดองค์ความรู้ทุกมิตินะของผู้ประกอบการและของผู้บริการได้นั่นเอง จากอาจารย์ยโสธรา ศิริภาประภากรนะคะ